กระต่ายเหี่ยละบาดนี่ พี่กำไรไม่ต้องจับ เดี๋ยวน้องจะระแวงหลัง ไม่ต้องจับ เอ้ย ลุกขึ้น
กลับมาซื้อขนม
ผู้ใดกินยังมา ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย ครับ มา มา อุ้ย ไห้ ยังมาตั้งสมือ
ครับ มาเร็ว
ดาว หมูดาว เอ้ย หมูดาว
ได้ยินเสียงเพลง
เต้นก่อน เต้นก่อน ดึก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 
ใส่กระต่าเลยค่ะ หอม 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 ทางนี้ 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 โอ้โห อีก กินได้ค่ะ ยุใส่ปาก พูน พูนน้ำ พูนน้ำลูก
2567 นี้ ที่บริเวณงานวัดแจ้งตลาดโพธิ์ จัดเข้มเต็มรูปแบบตลอด 3 วัน 3 คืน โดยในบรรยากาศของงาน สาธุชนทุกท่านจะได้ร่วมสั่งสมบุญบารมี กับกิจกรรมและกุศลมากมายหลากหลายรายการ ทั้งตักบาตร 108 ปิดทองพระประธาน สนุกกับกิจกรรมลูกลอยการกุศล พร้อมชมมหกรรมบันเทิง
มาย่างไปร้านค้าบ่ ย่างไปอันร้านค้ากับข้าวดาวนะ
ขอสังเขปดังนี้
ย่างไปร้านค้าขาประจำกับข้าว
ร่วมงานบุญเทศน์มหาชาติ
มา
13 นาฬิกา ร่วมขบวนแห่พระเวสสันดร โดยทีมงานช้างเก้าเชือก ร่วมขบวนแห่ สร้างสีสันตลอดรายการ ภาคกลางคืน ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไป
เชอะ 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 เฮ้ย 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 อยากมีอยู่ในคลิป โอ้ย นี่แหละคือ บ้านตลาดโพธิ์เด้อค่ะเด้อ ปากทางเข้าวัดเด้อค่ะ บ้านเลขที่ 171 นะคะ โอ้ โอ้ แล้วอยากเข้าอยู่ในช่อง โอ้ยเนาะ บ้านเลขที่ยังก่อนค่ะ 171 นะคะ ทางเข้าวัดตลาดโพธิ์เด้อ อ๋อ
ไป เดี๋ยวป้าพาไปกินน้ำมะพร้าว ไป อยู่หน้าวัด ไปทางนี้ ไปทางนี้
เต้นงามๆ เลยเร็ว เฮ้ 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 ไปได้แต่หัว สิไปขออีหยังเพิ่นพอแล้ว
เอาอย่างเดียวอะ
ขอบคุณครับ สวัสดีคนสวย ย่านได้เสียรอบสองเด้แม่ค้าวะ ถ้าฮักหลาย เอากระตาใส่ลูก
จับเลยครับ จับเลย จับเลย มาถ่ายรูปได้ครับ มา คนใดอยากถ่ายรูปนำ มา มา คนใดอยากถ่าย
จ้า มา เข้าไปถ่ายกับน้องดาวก่อน เออ รถจอดอยู่นั่นล่ะนาย เห็นรถบ่ โอเค โอเค เดี๋ยวให้เขาไป เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อนาย แป๊บนึงเด้อ
เอา ครับ เอานั่น เก็บเอาเงินในเพิ่นนั่น เก็บ เก็บเอา เก็บไปดี เก็บเอา ใส่กระตา เออ
กระต่ายเหี่ยละบาดนี่ ชื่อดาวมงคลค่ะ
โอ้ย น้องเพิ่นย่าน ไอ้พี่บ่เฮ็ดหยังดอก
มา เอาลุกขึ้นมา ไป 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 พอแล้ว ไป นอนแล้ว นอนแล้ว เก็บเอา ใส่กระตา เดี๋ยวใส่กระตา
ไปถ่ายอยู่พุ้นก็ได้เด้อค่ะ อยู่หม่องพักพุ้นแหม จ้า บ่ บางทีมันเป็นงามๆ ในตลาด ฟิวมันให้แม่นบ่ค่ะ พี่ทางพี่ ฟังพี่ ฟังพี่เนี่ย ฟังพี่เนี่ย
ถ่ายรูปไปแน่ ถ่ายรูปไปแน่จ้ะ
อ๋อ ผู้ค่ะ พี่แขก พี่แขกมาถ่ายรูปให้ FC หน่อย ค่ะ เข้าไปยืนข้างนั้นเลยค่ะ
กล้องมันยังไง มันย้อนแสง
ย้อนแสงก็ได้อยู่นะ นี่ของป้ายังได้อยู่เลย ของคุณคือย้อนแฮงแท้
ได้บ่ ได้บ่
เอาไปยืนฝั่งนี้เบิ่ง
ครับ
อ่ะ หลายคน
ได้บ่
นั่นคนได้บ่ ได้บ่อยู่นะ แฮ่ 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 ของสร้างละบัดนี้ ได้อยู่ค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ บ่เป็นหยัง
เอา เอา นั่งดี เอา
ได้บ่ค่ะ
ได้แล้วบ่
ได้แล้ว ได้แล้ว เออ
เก็บเอา เก็บเอา เก็บเอาตาเจ้าของครับ เออ เอา ไป
พี่กำไรไม่ต้องจับ เดี๋ยวน้องจะระแวงหลัง ไม่ต้องจับ เอ้ย ลุกขึ้น
ลุกขึ้น หาเต้นบ่ โจ้ โจ้เต้น
กระต่าความอีกแล้ว
ขยับไปหน่อยละค่ะ เขาไว้หลานพาก